ในบ้านใหญ่หลังนั้นทุกอย่างดูสงบสุขภายใต้ความหรูหราเงียบงันและเป็นระเบียบของบ้าน เจ้านายตระกูลภักดีลาภเจ้านายใหญ่ ที่มีทั้งอำนาจและทรัพย์สินล้นพ้นขณะที่คุณหญิงดารณีภรรยาของเขาเป็นผู้ที่ได้รับความเคารพนับถือในสังคมชั้นสูงทุกผู้คน แต่ใต้เงามืดของความร่ำรวยนั้นกลับมีความลับที่ค่อยๆเกิดขึ้นความลับที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นระหว่างผู้เป็นนายและผู้รับใช้ในครอบครัวนี้มีลินดาหญิงสาวคนใช้ที่ทำงานรับใช้ตระกูลนี้มาเนิ่นนานเธออ่อนน้อมถ่อมตนและเชื่อฟังทุกคำสั่งของคุณหญิงแต่ที่ไม่มีใครรู้ก็คือหัวใจของลินดานั้นแอบผูกพันกับคุณกรณ์เจ้านายใหญ่ของบ้านมาโดยไม่ตั้งใจ ลินดาไม่เคยคิดจะข้ามเส้นระหว่างชนชั้นแต่คุณกรณ์นั้นกลับแสดงความสนใจในตัวเธออย่างแฝงเร้นมาเป็นระยะระยะทั้งคำพูดที่อบอุ่นและสายตาที่ส่งมาอย่างไม่ตั้งใจทุกครั้งที่เธอต้องเจอเขาในห้องหนังสือหรือสวนหลังบ้านหัวใจของเธอก็เต้นแรงขึ้นอย่างห้ามไม่ได้ เย็นวันหนึ่งหลังจากที่คุณหญิงดารณีออกไปทำบุญที่วัดคุณกรณ์เดินเข้ามาในห้องครัวที่ลินดากำลังจัดเตรียมอาหารเย็นกลิ่นหอมของอาหารลอยอบอวลในอากาศแต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศร้อนแรงไม่ใช่เตาไฟแต่เป็นสายตาของคุณกรณ์ที่จับจ้องอยู่ที่ลินดา วันนี้เงียบดีนะลินดาเสียงของคุณกรณ์ฟังดูนุ่มนวลแต่ลึกลงไปในน้ำเสียงนั้นมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ ค่ะคุณกรณ์ลินดาตอบเบาๆเธอพยายามไม่สบตาเขาแต่รู้สึกได้ถึงการขยับเข้ามาใกล้ของเจ้านายใหญ่ เธอทำงานกับฉันมานาน ฉันเห็นเธอเหนื่อยตลอดคุณกรณ์พูดพร้อมกับเอื้อมมือแตะไหล่ของลินดาเบาๆทำให้ลินดาสะดุ้งเล็กน้อย ไม่เป็นไรค่ะฉันเต็มใจทำงานให้คุณหญิงกับคุณกรณ์ลินดากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นๆแต่หัวใจของเธอเต้นรัว คุณกรณ์ก้มหน้าลงมาใกล้เธอจนลมหายใจอุ่นๆสัมผัสถึงหลังคอของเธอเธอไม่เคยถามว่าฉันเป็นอย่างไรเลยลินดา ลินดาหันมองหน้าเขาด้วยความสับสนความใกล้ชิดนี้ ทำให้เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่เธอพยายามจะหลีกเลี่ยงมาตลอด ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินลินดาสะดุ้งแล้วรีบถอยออกจากคุณกรณ์ทันที เสียงนั้นคุณหญิงกลับมาแล้วหรือลินดาถามด้วยความตื่นตระหนก คุณกรณ์ยิ้มบางๆก่อนจะตอบเบาๆว่าไม่หรอกนั่นคงแค่ลม แต่ลินดารู้ดีว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่ลมแต่มันเป็นลางสังหรณ์ของความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผยความรู้สึกที่เธอพยายามซ่อนเร้นอาจจะถูกทดสอบในไม่ช้าหลังจากเหตุการณ์ในครัววันนั้นลินดาพยายามหลีกเลี่ยงการพบเจอกับคุณกรณ์เธอรู้ดีว่าการที่เจ้านายชายแสดงความสนใจในตัวคนใช้เช่นเธอเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมทั้งเธอและเขาต่างก็มีหน้าที่และสถานะที่ชัดเจนแต่ทว่าหัวใจของลินดาเองกลับไม่ได้เชื่อฟังความคิดที่เต็มไปด้วยความถูกต้องนี้ เช้าวันถัดมาลินดาตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่เพื่อทำงานตามปกติเธอจัดดอกไม้ ในห้องโถงใหญ่ดูแลต้นไม้ในสวนและเตรียมของให้คุณหญิงดารณีเหมือนเช่นทุกวัน แต่ในใจของเธอกลับไม่เหมือนเดิมลินดารู้สึกถึงสายตาที่คอยจ้องมองจากที่ไกลและแม้ว่าเธอจะพยายามทำเป็นไม่รู้สึกแต่หัวใจของเธอก็ยังคงสั่นไหว เวลาผ่านไปจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งขณะที่ลินดากำลังเช็ดทำความสะอาดหน้าต่างบานใหญ่ในห้องนั่งเล่นเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังเมื่อเธอหันกลับไปเธอก็พบว่าคุณกรณ์กำลังยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่มีความหมาย ลินดาเขาเอ่ยเรียกชื่อเธอเบาๆขณะที่เดินเข้ามาใกล้ลินดารู้สึกถึงความร้อนที่แล่นเข้ามาในตัวเธอหัวใจเต้นแรงจนเธอรู้สึกถึงเสียงของมันในหู มีอะไรให้รับใช้คะคุณกรณ์ลินดาถามเสียงแผ่วๆพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกที่ล้นหลามอยู่ภายในใจ วันนี้ฉันอยากพักผ่อนหน่อยอยากให้เธอพาเดินเล่นในสวนคุณกรณ์พูดพร้อมกับส่งสายตาอบอุ่นแต่แฝงด้วยเจตนาอื่นที่เธอไม่อาจอ่านออกได้ทั้งหมด ลินดาต้องการปฏิเสธแต่ปากของเธอกลับไม่สามารถเอ่ยคำเหล่านั้นออกมาได้ เธอทำได้เพียงพยักหน้ารับอย่างเงียบงันก่อนที่ทั้งสองจะเดินเคียงข้างกันไปยังสวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ สายลมพัดเบาๆขณะที่คุณกรณ์และลินดาเดินผ่านดอกกุหลาบที่บานสะพรั่งคุณกรณ์หยุดเดินที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เขาหันมาหาลินดาและจับมือเธอไว้เบาๆลินดาพยายามจะดึงมือกลับแต่ก็เหมือนจะไม่มีแรงพอจะทำเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันสนใจในตัวเธอคุณกรณ์พูดตรงๆน้ำเสียงของเขาแฝงความหนักแน่น ลินดาตกใจเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นหัวใจของเธอเหมือนถูกบีบรัดเธอไม่รู้จะตอบอย่างไรหรือจะทำอย่างไรให้พ้นจากสถานการณ์นี้ ฉันฉันเป็นแค่คนใช้ค่ะคุณกรณ์ลินดาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหวมันผิดค่ะฉันไม่ควร คุณกรณ์จับมือเธอแน่นขึ้นพลางพูดด้วยเสียงหนักแน่นขึ้น มันไม่เกี่ยวว่าเธอเป็นใครหรือฉันเป็นใครความรู้สึกไม่สามารถแยกแยะชนชั้นหรือสถานะได้ลินดา ลินดารู้สึกว่าหัวใจของเธอเริ่มอ่อนแอลงเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่า จะถูกดึงเข้าไปในสถานการณ์เช่นนี้เธอพยายามจะห้ามตัวเองไม่ให้หลงไปกับคำพูดที่ฟังดูหอมหวานของเจ้านายแต่ความจริงก็คือหัวใจของเธอกลับยอมแพ้ต่อความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่คุณหญิงลินดาพูดชื่อของคุณหญิงดารณีออกมาเพื่อเตือนสติตัวเองและคุณกรณ์แต่เขากลับยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลยลินดาเขาพูดเบาๆก่อนจะเอียงตัวเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นในเวลานี้มีแค่เราเท่านั้น ลินดารู้ดีว่านี่คือทางแยกสำคัญในชีวิตของเธอถ้าเธอเลือกจะยอมรับความรู้สึกนี้มันอาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่หากเธอเลือกที่จะถอยห่างเธอก็ต้องเผชิญกับความรู้สึกที่อาจตามหลอกหลอนเธอไปตลอดเช่นกัน หัวใจของลินดาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆขณะที่เธอเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตนเองและคำถามที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต จะเลือกทางไหนระหว่างหน้าที่กับหัวใจ หลายวันผ่านไปลินดาใช้ชีวิตไปตามปกติแต่ภายในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความสับสนความรู้สึกผิดชอบชั่วดีคอยตามหลอกหลอนเธอตลอดเวลาทุกครั้งที่เธอพบเจอกับคุณกรณ์ความรู้สึกระหว่างพวกเขาก็ยิ่งหนักแน่นและยากจะหลีกเลี่ยงเธอไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอย่างไรหรือจะหนีไปทางไหน คุณหญิงดารณียังคงใช้ชีวิตตามปกติเธอเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์และภักดีต่อคุณกรณ์เสมอแต่เธอไม่เคยล่วงรู้ถึงความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเงามืดความสัมพันธ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นและอาจนำพาความวุ่นวายมาสู่ครอบครัวของเธอเอง เย็นวันหนึ่งขณะที่คุณหญิงดารณีกำลังเตรียมตัวจะออกไปงานสังคมคุณกรณ์นั่งอยู่ในห้องทำงานของเขาลินดาถูกเรียก ให้เข้าไปทำความสะอาดในห้องนั้นเช่นเคยแต่วันนี้บรรยากาศกลับแปลกกว่าทุกครั้ง เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปคุณกรณ์นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานดวงตาของเขาจับจ้องมาที่เธออย่างไม่ละสายตาลินดารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่เธอไม่สามารถต้านทานได้มันเป็นความรู้สึกที่เธอทั้งกลัวและหลงใหลในเวลาเดียวกัน ลินดาฉันมีเรื่องจะพูดกับเธอคุณกรณ์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ลินดาวางมือที่ถือผ้าทำความสะอาดลงและมองไปที่เขาเธอรู้สึกถึงความกดดันที่ก่อตัวขึ้นในห้องเล็กๆนี้มีอะไรให้รับใช้คะคุณกรณ์เธอถามเสียงแผ่วเบา ฉันคิดถึงเธอทุกวันคุณกรณ์พูดตรงไปตรงมาสายตาของเขาทำให้ลินดารู้สึกไม่สบายใจแต่ในเวลาเดียวกันหัวใจของเธอก็ยังคงสั่นไหว ลินดาไม่รู้จะตอบอย่างไรเธอพยายามรักษาระยะห่างทั้งทางร่างกายและความรู้สึกแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สำเร็จเธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่มีทางออก คุณกรณ์เราไม่ควรทำแบบนี้ลินดาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้มันผิดทั้งต่อคุณหญิงและต่อเราเอง คุณกรณ์ลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินเข้ามาใกล้เธอเขายื่นมือมาจับมือของลินดาสัมผัสที่อ่อนโยนนั้น ทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวั่นไหวที่เธอพยายามจะต่อต้าน ลินดาเธอไม่ต้องกลัวฉันจะดูแลเธอเองเขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่มันเต็มไปด้วยอำนาจที่ทำให้ลินดารู้สึกอึดอัด ลินดากัดริมฝีปากพยายามจะตัดสินใจฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ฉันไม่อยากทำร้ายคุณหญิงหรือทำลายครอบครัวนี้ น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ คุณกรณ์ยิ้มบางๆและก้มลงมาใกล้เธอมากขึ้นไม่ต้องห่วงไม่มีใครต้องรู้ ทันใดนั้นเสียงประตูห้องทำงานก็เปิดออกกระทันหันคุณหญิงดารณีเดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่ประหลาดใจเมื่อเห็นทั้งสองยืนอยู่ใกล้กันมากกว่าที่ควรจะเป็น กรณ์ลินดาเกิดอะไรขึ้นที่นี่เสียงของคุณหญิงดารณีเต็มไปด้วยความสงสัยและความไม่พอใจที่พยายามจะซ่อนอยู่ ลินดาสะดุ้งและรีบดึงมือออกจากคุณกรณ์เธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นในขณะนั้นขณะที่คุณกรณ์พยายามรักษาความสงบและยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรหรอกที่รักลินดาแค่เข้ามาทำความสะอาดตามปกติคุณกรณ์ตอบอย่างรวดเร็ว แต่สายตาของคุณหญิงดารณีที่มองมาทางลินดานั้นเต็มไปด้วยคำถามเธอไม่พูดอะไรต่อแต่ความสงสัย และความรู้สึกที่เริ่มก่อตัวอยู่ในใจของเธอชัดเจนขึ้น ลินดารู้ว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่ใหญ่กว่านี้และเธอไม่รู้ว่าจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรเธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่เงามืดที่เธอไม่สามารถหนีออกมาได้ ความเงียบสงบภายในบ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยความหรูหราเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากวันที่คุณหญิงดารณีเห็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในห้องทำงานของคุณกรลินดารู้ดีว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ได้อีกต่อไปความลับระหว่างเธอกับคุณกรกำลังจะถูกเปิดเผยและเธอต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่ไม่อาจเลี่ยงได้ หลายวันต่อมาความตึงเครียดในบ้านทวีขึ้นคุณหญิงดารณีเริ่มสังเกต เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของลินดาและคุณกรแม้เธอจะไม่ได้เอ่ยถึงเหตุการณ์ในห้องทำงานอีกเลยแต่ความสงสัยของเธอชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่เธออยู่ใกล้สามีและคนใช้คนสนิทของเธอ เย็นวันหนึ่งขณะที่ลินดากำลังเตรียมอาหารในครัวคุณหญิงดารณีก็เข้ามาหาเธออย่างเงียบๆลินดารู้สึกถึงการมาของคุณหญิง ตั้งแต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรใจของลินดาเต้นแรงรู้สึกเหมือนความจริงทุกอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า ลินดาคุณหญิงดารณีพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่เต็มไปด้วยความหมายฉันมีเรื่องอยากคุยกับเธอ ลินดาวางมือจากการเตรียมอาหารและหันมามองคุณหญิงเธอพยายามเก็บซ่อนความกังวลที่ซ่อนอยู่ภายในแต่รู้ว่าคงไม่อาจหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้านี้ได้ ค่ะคุณหญิงลินดาตอบเบาๆพยายามสงบใจ ฉันรู้ว่าเธอและคุณกรณ์มีอะไรกันคุณหญิงพูดตรงประเด็นดวงตาของเธอแข็งกร้าวแต่ยังคงความสงบที่น่ากลัวลินดารู้สึกเหมือนถูกตบหน้าด้วยคำพูดเหล่านั้น ฉันไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นอย่างไรแต่ฉันเห็นทุกอย่างในวันนั้นและฉันเห็นทุกอย่างที่เปลี่ยนไปตั้งแต่นั้นคุณหญิงพูดต่อน้ำเสียงของเธอชัดเจนแต่ไม่แสดงความโกรธเคืองมากไปกว่าความผิดหวัง น้ำตาของลินดาเริ่มคลอเบ้าเธอไม่รู้จะตอบอย่างไรความรู้สึกผิดท่วมท้นหัวใจของเธอแต่เธอก็ไม่กล้าพูดความจริงออกมาเต็มปาก ฉันขอโทษค่ะคุณหญิงลินดาพูดเสียงสั่นเธอก้มหน้าไม่กล้ามองคุณหญิงตรงๆฉันฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ คุณหญิงดารณีถอนหายใจยาวฉันไม่ได้โทษเธอทั้งหมดหรอกลินดาฉันรู้ว่ามันมีหลายอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่ฉันต้องการตอนนี้คือความจริง เธอคิดว่าเธอรักเขาไหม ลินดาสะอึกกับคำถามนั้นเธอไม่รู้จะตอบอย่างไรความรู้สึกที่เธอมีต่อคุณกรณ์เป็นสิ่งที่ซับซ้อนเกินกว่าจะบรรยายมันเป็นความหลงใหลความรักความกลัวและความรู้สึกผิดทั้งหมดรวมกัน ฉันฉันไม่รู้ค่ะลินดาตอบเบาๆแต่ฉันรู้ว่ามันผิด คุณหญิงดารณีพยักหน้าเบาๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนมากขึ้นถ้าเธอรู้ว่ามันผิด เธอก็รู้ว่ามันต้องจบ เธอต้องออกไปจากที่นี่ลินดา ลินดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เธอรู้ว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนแต่เธอก็รู้สึกเจ็บปวดที่ต้องทิ้งทุกอย่างไปทั้งความผูกพันกับบ้านหลังนี้และกับคุณกรณ์ ฉันจะไปค่ะคุณหญิงลินดาพูดด้วยน้ำตาที่ไหลรินเธอรู้ว่านี่คือสิ่งที่เธอควรทำเพื่อยุติทุกอย่างที่ผิดพลาดนี้ วันถัดมาลินดาเก็บข้าวของของเธอเธอตัดสินใจจะจากไปโดยไม่บอกลาคุณกรณ์เพราะเธอรู้ว่าการจากลาครั้งนี้จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเธอและสำหรับเขาเธอไม่อยากสร้างความขัดแย้งมากไปกว่านี้ ก่อนที่ลินดาจะออกจากบ้านเธอหันกลับมามองบ้านหลังใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายภาพความทรงจำทั้งดีและร้ายกลับมาท่วมท้นในหัวใจของเธอแต่เธอรู้ว่าเธอต้องเดินหน้าต่อไป คุณหญิงดารณียืนอยู่ที่ระเบียงมองลินดาเดินจากไปโดยไม่ได้พูดอะไรอีกเธอรู้สึกโล่งใจที่ทุกอย่างจบลงแต่ก็รู้สึกเศร้าที่ต้องสูญเสียคนใช้ที่เธอเคยไว้ใจและพึ่งพา เมื่อประตูบ้านใหญ่ปิดลงความลับที่เคยซ่อนเร้นก็ถูกปิดตามไปด้วยลินดาเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับความหวังที่ว่าเธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แม้ว่าจะต้องเผชิญกับผลของการกระทำในอดีตก็ตาม